All the guys make it turn it up high. I said from the front to
อ๋อเริ่มกันใหม่ฮะ นารีลำพึงนะเวลายังเหลืออยู่ฮะ แล้วพี่เก๋ลากมาเองคนเดียวเปิดทิ้งฮะ มองหน้าพี่พงเลยทำไมไม่โดดนะลูกนี้ โดดบีบเร็วเลยฮะ เวก เวกไม่ฟาวเล่นต่อ พงพงไหลมาหลังเข้าขวาล็อกมาที่เปิดแต่ก็ตกตัวผู้รักษาประตู ผมใหม่อะเอาใหม่อะ โจทย์ยาวเข้ามาไม่ค่อยดีนะผู้รักษาประตูฮะบอลนี้พี่ธง ระวังกันด้วยฮะ ธงกระชากไปคนเดียวยกมาพี่หมื่นเข้าไม่ทันนะ ลูกนี้ต้อง up skill ฮะ บอกว่า speed ต่ำไปนิดนึงนะพี่หมื่นนะ โหกันยาวมา ยังติดพี่เก๋อยู่ฮะหลัง กระชากหลุดมาหนึ่งไปที่พี่หลังจับแปรแล้วเรียบร้อยเลยพี่หลังอะ แล้ว ระวังกันด้วยฮะ
ระวังระวังระวัง ต่อเลยต่อครับ
เอากันใหม่นะลีลำพึงนะเวลายังเหลือ แล้วซัดไก่ให้ชนเสาอ่ะแล้วสวนเลยนะนาลีลำพึง ตึก ตึกไปไม่ได้เหมือนกันนะลงมาเร็วเลยนะชมรมไชยฉิมพลี ไอ้มาพี่ตึกฮะ พี่ตึกเกี่ยวขาพี่หลัง ขอโทษนะนะที เกี่ยวขาเสร็จแล้วขอโทษเลย ถอยได้เลยนะกำแพงฮะ เดินขึ้นสนามมันแล้วต้องรอสัญญาณนกหวีดเท่านั้นนะ จะเป็นใครฮะ แทงสองคน ยิงยัดเข้ามาไม่ดีอะ ไม่รู้เพื่อนกับเพื่อนนะจะยิงหรือจะจ่ายอะลูกนี้ ยาวขึ้นมาเก็บไม่ได้พี่เก๋ ให้มาพี่เบิร์ดเบิ้ลคือพี่เก๋ยิงไซก้อยออกไปเองอะ แล้วออกบอลเร็วมาเลยฮะ เวก จ่ายย้อนหลังเลยฮะ ยกเข้ามาติดพี่ธง แค่ติดพี่ธงอีกแล้วฮะ ธง โดนลุมสองคนยัดเข้ากลางมาไม่ดีฮะ แล้วก็ไปทำฟาวล์พี่เบิร์ดนะแล้วบอลเร็วมาพี่กูเอ๋ให้ไปก็ไม่ดีอะ มาพี่หลัง ยัดเข้ากลางมายังถึงพี่ธง ย้อนหลังเกินไปแล้วก็สวนแล้วนาลีลำพึง มาพี่ตึกจับบอลยาวเกินไปอะ เปิดยาวมา แทงเก็บบอลได้ฮะ หลัง หลัง หลังไปไม่ดี สวนแล้วนาลีลำพึงแทงทะลุช่องก็ไม่ผ่านนะแต่พี่ต้องอยู่ฮะ หลังออกไปซ้ายฮะ มาพี่เก๋ พี่เก๋มาพี ที่หลังเข้าขวา แล้วไม่มีมุมยิงนะ เขี่ยมาพี่ทง ยิงก็ตรงตัวผู้รักษาประตู เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะ เปลี่ยนพี่หมื่นออกนะ ตอบลงไป หลัง หลังโยกเข้าในคนเดียวแล้วแปเน้นๆเลยอะ นำห่างไปอีกแล้วนะไชยฉิมพลี เอาใหม่นะนารีลำพึงนะ แล้วพี่ต้องนะหม่งหมุนกลับมาสุดแล้วสี่คน ออกไปขวาพี่นัดล็อกเข้าในไม่ผ่านผู้เอกนะแล้วก็สวนแล้วนารีลำพึง ไปทำฟาวนะลูกนี้พี่เก๋ ตัดเกมก่อนเลยนะก่อนบอลจะออกนะ ถอยเลยนะพี่เก๋ สัญญาณนกหวีดนะ เอก ใช่มาไม่รู้กันกับเพื่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่นารีลำพึงนะเวลายังเหลือ เวลาให้เกมยังอีกสิบนาทีอะ จ่อย ออกบอลมาพี่ต้อง ต้อง ให้มาพี่หลังอ่ะ หลัง หลังยังสับหลอกอยู่ ยัดมาพี่นัทแล้วแปะลงโลงก็ติดผู้รักษาประตู ติด เปิดมาพี่เอกไม่ดีติดพี่เก๋ มาพี่นัทอะ นัทเข้ากลางมาพี่หลัง หลัง หลังไปพี่เก๋ไล่มา เล่นยากเกินไปแล้วพี่เก๋เปิดยัดเข้ามาก็ยังติดอยู่อะ แล้วสวนได้หรือเปล่านารีลำพึง ติด เปิดให้มาแล้วเข้าใน เรียบร้อยนะตามมาอีกหนึ่งลูกนะ ไปอีกสองลูกนะนารีลำพูน เฮ้ยเกือบไป ได้อยู่ว่าใจเข็ม ที่ลางหักข้อมาพี่นัท จับตัวยิงก็ไม่ตรงกรอบฮะ ออกบอลยาวมาติด ยังได้อยู่นะนารีลำพูน มาพี่ตึกพี่ตึกจะแตะลอดดาบไม่ผ่านนะ ใหม่ ไปซ้ายพี่นัท เข้ากลางมาพี่หลัง พี่หลังจะกระชากไม่ผ่านนะแล้วก็สวนแล้วนะ นารีลำพูน เปิดย้อนกลับมาเวก มาพี่ตึก ล็อกไม่ผ่านที่ใหม่อะ เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ต้องออกอะ จากตึก ลงข้ามมาก็แรงเกินไป สิบนาทีสุดท้ายฮะ สำหรับคู่ต่อไปฮะบางลำเขียวพบกับสินกามาเฮพร้อมแล้วแต่งตัวรอได้เลย มีเก๋โยนยาวมาก็แรงเกินไปฮะ เล่นกันสั้นๆนะมาที่ตึก ตึก ตึกไว้มา แล้ว เปิดยัดเข้ามาติดที่ธงอยู่ฮะ ตึก ยัดเข้ามาติดที่ใหม่ฮะ แล้วพี่หลัง กระชากหลุดมาโดนตัดไม่ได้เวแปรเด็กเต็มนะ ตามมาอีกหนึ่งลูกแล้วสำหรับนารีลำพึงนะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนพี่นัทออกเอาพี่หมื่นลงไปใหม่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะรอสัญญาณนกหวีดแป๊บนึงนะ ใจเย็นนิดนึงนะผู้เล่นนะ มีการเปลี่ยนตัวอยู่เมื่อกี้นะ เปิดมา โอ้ เปิดกระชากหลุดมา แล้ว ยัดเข้ากลาง ไม่ได เลย เอาใหม่เอาใหม่อะ มาสั้นๆนะหลัง เล่นกับพี่โท มาพี่หลัง แต่ยัดให้พี่เจ๋ไม่ผ่าน พี่หมื่นให้ไม่ดีฮะ แล้วจังหวะสุดท้ายทำบอลไว้เองนะพี่หมื่นนะ ยาวมา จับบอลไว้ไม่ดีฮะ นะเล่นสั้นๆเล่นกันหลังอ่ะเอาเลยฮะ ปืน ปืนแตะผ่านมาหนึ่ง แล้วลองยิงด้วยซ้ายไม่ยากเกินไปสำหรับผู้รักษาประตู เล่นต่อฮะ เวก เวกยาวขึ้นมาเก็บบอลไว้ไม่ได้ฮะ เก๋ มาที่หลัง หลังให้มาพี่หมื่นนะแล้วเล่นนะเก๋ ตีเก๋แทงมาไม่ออกด้วย เก็บบอลไว้ไม่ได้นะเอ๋งเปลี่ยนไม่ตึก ตึกตึกจะแตะไม่ผ่านนะแล้วก็ได้เปรียบด้วยนะ แล้ว ยัดเข้ามาไม่ดีฮะ หัวมาแล้วพี่ธง ธงธงกระชากไปเอง แล้วให้คืนกลับมา เอง เอง แล้ว ยังไม่ได้อะ แล้วแปรยังติดอยู่ไม่เข้ากรอบนะพี่ธงเลย ระวังด้วยนะ อ้าวแล้วทำบอลไม่ดีหลุดเดียว โอ้ย ยังไงยังไงยังตีเสมอไม่ได้นารีลำพึง ยกมือขอโทษเพื่อนเลย ยาวขึ้นมา เก็บบอลจังหวะแรกไว้ ได้ดีฮะออกโทษไม่ผ่านเวก คงยกมาสวย แล้วก็จิ้มเรียบร้อยไปเลย หนีห่างมาอีกแล้วนะชมรมใจหยิบที เวกต่างเดินแล้วนะตอนนี้ เวก เวก ตึกตึก ตึก ล็อกเข้าซ้ายจะให้ตึกไม่ผ่าน เปิดยัดมาเก๋อยู่อะ ระวังด้วยอะ ยังไม่ออกเล่นต่อ ตึกให้ไม่ผ่านยังได้ทุ่มอยู่ว่านารีลำพึง ติดที่เปิดนะ พี่ใหม่ ใหม่ใช้เหลี่ยมอะสามคน ลัง มาพี่ใหม่ ใหม่ช้าไปแล้ว เพื่อนๆนี่ลุ้นกันเลยนะให้พี่ใหม่ยิงนะ แล้ว ยังได้ด้วยพี่โต หลัง หลังเล่นกับธงสองคน ธงกระชากมาหนึ่งแล้ว แม่เล่นทางเรียบร้อยเลยฮะ นำห่างไปอีกแล้วอ่ะหกประตูต่อสามนะ แล้วตอนนี้ยังแฮตทริกด้วยนะสองคนเลยฮะ พี่ธงกับพี่ตองนะสองคนนะ เล่นต่อฮะหลังว่าอะไรฮะสวนมาอีกแล้วฮะพี่หลัง หลัง หลัง ให้มาไม่ดีฮะ ได้อยู่ฮะพี่บึก มาพี่หลังจิ้มมา super save แล้วพี่เก๋เก็บเข้ามาเล่นไม่ดีฮะสวนมาเลยฮะนารีลำพึง ตึก ตึก สองหนึ่ง โอ้โหยังไขว้หลังไม่ได้ดีนะใหม่อะ ดาเป็นตัวอาจารย์ โจ๊กเข้ามาเวก แปะเน้นๆเรียบร้อยเลยฮะ อ่าสามสิบวิสุดท้ายอ่ะอีกสองลูกนะนารีลำพึงนะจะทันหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ เวก นี่ตึกโยนมาไม่ดีอ่ะ หมดแล้วอ่ะพี่ตึกอ่ะ ลงไปกองเลยเมื่อกี้ เอายังได้อยู่นะเลยลำพึง ตึก มาอีกแล้วพี่ตึก เอ้ย เอาเว้ยหกห้าแล้ว อย่าเพิ่งกอดนะอย่าเพิ่งกอดนะ ใจฉิวมาก โอ้ช่วงทดเจ็บแล้วอะแล้ว อีกทีนึงอะเวก แล้วให้มา ตอบโต้เลย เสมอเฉยเลยอะ แล้วเป็นแอคทีฟด้วย ใครจะเชื่อนำอยู่สามลูกก็โดนตีเสมอเฉยเลยอะ เอาเอาใหม่อะใช้เข็ม แล้ว เล่นต่ออาจารย์ได้เปรียบอะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันจนได้อะ ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมนะเชิญผู้เล่นการสนามด้วยนะขอโทษขอโพยก่อนนะ
Some people want me to be heads or tails. I say no way, try again another day.
งงเลย ใช้หยิบพี่ไม่อ่อนเองเอาใหม่อะ
I should be happy, not tipping the scales.
ยังมีแก้แต้มไม่เก็บอีกเยอะ นะใช้ฉิมนะเวลายังมี
I just won't be letting my life get away.
อยู่นะ
I know
ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมมากนะสู้กันอย่างสนุกเลยคู่นี้
things as they come if they bring me down.
หนูออกไปนะเชิญวอลได้เลยนะบาลำเปียกนะเพราะว่าสิทธิ์กามาเฮนะ
You're a dreamer.